เว้าถึงน่องลายก็เฮ็ดได้หลายเมนูครับผม มื้อนี้สิเอาเมนูน้ำตกน่องลายมาฝากครับผม ได้เนื้อน่องลายขาหน้างัวตัวแม่ครับมื้อนี้ เฮาก็สิเอามาหั่นบางๆ น่องลายสวยๆ ก็ต้องกินกับเครื่องดื่มเย็นๆ ครับผม ค่ำมาแลงมาเลิกงานมาก็ต้องจวดก่อนครับผม เครื่องเฮาก็สิมีตะไคร้ซอย ใบมะกรูดซอย หอมแดง พริกทอด ต้นหอมผักชี ใบสะระแหน่ครับผม น่องลายที่เฮาซอยไว้ ผมสิเอาไปเกือกกับซอสหอยนิดหน่อย แล้วก็ใส่ตะไคร้ซอย ใบมะกรูดซอย ตั้งไฟกลาง เอาไปโคเล่โคเล่ให้สุกพอเหิมๆ ครับผม สุกหลายเนื้อเพิ่นสิเหนียวนะครับผม เฮาก็สิปรุงง่ายๆ เลยครับผม พริกป่น ข้าวคั่ว ชูรส น้ำปลา แล้วก็น้ำบักนาวครับผม เมนูนี้ก็เป็นเมนูกับแกล้ม หรือกับข้าวก็ได้ครับผม สายจวดบ่ควรพลาดครับ น้ำตกน่องลาย เครื่องซอยเฮาก็หอมแดง ต้นหอมผักชีครับ โคเล่ให้เข้ากัน ไผมักขมก็บ่ต้องใส่บักนาวครับผม ใส่เป็นดีแทนนะครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับ เมนูง่ายๆ หอมตะไคร้ใบมะกรูดขนาดครับ พร้อมรับประทานกับเครื่องดื่มเย็นๆ กินกับพริกทอดนี่เข้ากันเป็นตาหน่ายครับผม ไปลองเฮ็ดกันเบิ่งครับผม มาแซ่บๆ นำกันยามแลงครับผม รับชมอยู่ไสก็คอมเมนต์ได้ครับผม